แล้ว ไม่ค่อยได้เจอ ไม่ค่อยได้คุยก็คิดถึงเหมือนกัน แต่รู้ไว้เลยนะว่าตั้งใจแบบว่าทำทุกอย่างไม่ใช่แค่เพื่อพี่ฟ้าคนเดียวนะ มันก็เพื่อพี่ฟ้าด้วยแหละ แล้วก็เพื่อทุกคนด้วยที่เป็นแฟนคลับ มีเราเป็นเมน มีเราเป็นศิลปินแบบคนโปรด ไม่อยากให้น้อยหน้าใคร สมมติว่าแบบหนังมันฉายไปแล้วทุกคนจะต้องรู้สึกว่าแบบ เชี่ยพี่ฟ้าแม่งทำได้ไงวะอะไรเงี้ย ขนาดนี้เลยเหรอ ทำได้ขนาดนี้เลยเหรอแบบ เออ แขนเป็นไร เห็นอะไรนะ เฮ้ยมี กลับไป อ๋อเนาะ เล็บมันดำใช่ปะ <laughs> เล็บดำไม่ต้องตกใจนะทุกคนแบบว่ามัน มันสมบุกสมบันแล้วก็ผจญภัยค่อนข้างที่จะเยอะ ไม่ต้องแปลกใจนะ adventure สุดๆสำหรับวันนี้ My nails มันเป็น character อากาศเป็นไง มือขึ้น ค่ะเปลี่ยน โอ้ ขอบคุณนะคะพี่คะ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณสำหรับสิงโตนะคะ อย่าเจ็บอย่าป่วย แขนเป็นฟอง โอเค เขายังเล่นกันอยู่เหรอมุกเนี่ย แล้วก็คิดว่าอีกนานน่าจะได้ น่าจะสมมติว่าจะต้อง เอ่อ ช่วงหลังๆที่จะต้อง อันนี้มันยังแค่ช่วงแรกอยู่ คิดว่าช่วงหลังๆเนี่ย และหลังจากวันนี้ไปคงจะยิ่งห่างโซเชียลมากขึ้น เพราะว่าต้องแบบ เรื่องมันจะยิ่งเข้มข้นมากขึ้น ก็ต้องยิ่งแบบว่าโฟกัสให้มันแบบมากขึ้น <coughs> ในช่วงนี้มีเวลาแบบว่าได้ไลฟ์ก็เลยแบบว่าเอาสักหน่อยเนาะทุกคน สักนิดนึงก็ยังดี ให้หายคิดถึง ให้เราหม่ามี้ฟริ้งปะปีนะคะ หรือว่าแดงชิงทั้งหลายได้เห็นหน้ากัน สัก ห้านาทีสิบนาทีก็ยังดี แต่บอกเลยว่าทุกคนจะต้องอึ้งสำหรับหนังเรื่องนี้ ละครก็อีกมูดนึง ละครในเดือนกุมภาเนี่ยบางกอกคณิกากับทางช่องวันน่ะก็จะเป็นอีกมูดนึง อันนั้นนะ feel ดาราสาวแบบทุกคนจะได้เห็นใน mood อารมณ์นั้น แต่ภาพยนตร์ทุกคนก็จะได้เห็นอีก mood หนึ่งที่แบบ โอ้โห มันมีบางฉากที่พี่ฟ้ารู้สึกว่าเกือบทำไม่ได้ แล้วก็กดดันมากๆ แล้วก็จะร้องไห้แบบมัน ทำไม่ได้อะทำยังไงดีวะอะไรเงี้ย แล้วก็ตั้งสติแป๊บหนึ่งใช่ไหมแบบ โอ้ยเล็บดำน่าเกลียดมากเลยอะทุกคนเนี่ยถือสานะ ไม่ได้ว่าสกปรกนะ แต่ว่ามันแบบมัน adventure มาจริงๆ แล้วมันแคะแล้วมันแคะไม่ออก มันต้องงัดตอนอาบน้ำพี่ฟ้ายังไม่ได้อาบน้ำ นะ บางกอกคณิกาใช่กันนั้นก็จะเป็น mood feel อารมณ์แบบ มันหลากหลายอารมณ์เหมือนกันนะนะ แต่อันเนี้ยมันจะมีความ real ที่มัน real แบบ เออ real สุดๆเลยอะ แล้วตอนนี้ก็คืออารมณ์สวิงมาก เพราะว่า ถ่ายหนังอาทิตย์นี้ใช่ไหมทุกคน อาทิตย์หน้ากลับไปถ่ายละครแล้วไปสลับกันสลับไปมาไปมาพี่ฟ้าก็รู้สึกแบบอารมณ์ตัวเองตอนนี้ก็คือสวิงมาก คือถ้าสมมุติว่าเราเจอกันในอีเวนต์ในวันที่สิบสี่หรือในวันที่สิบหกแล้วแบบ ไม่ค่อยได้ยิ้มหรือ ไม่ได้แบบ อะไรมากอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนช่วยพี่ฟ้า entertain ด้วยนะ <laughs> ช่วย entertain ด้วยว่าช่วยนี่กันหน่อย ไม่เคยเป็นแบบนี้เหมือนกัน รู้สึกว่าแบบโอ้โห เข้าใจแล้ว เข้าใจนักแสดงที่เขาแบบเวลาเขาเล่นหนังหรือเขาแบบอะไรเงี้ย เหมือนเวลาถ่ายหนังเสร็จอะต้อง ต้อง breakdown ให้ตัวเองแบบสักอาทิตย์หนึ่งหรือเดือนหนึ่งเพื่อให้แบบว่าโอเคอารมณ์มันกลับมา คงที่อะไรเงี้ย แต่ของเราอะมันไม่ได้แบบว่าเว้นไง <coughs> มีมะม่วงเปรี้ยวกินค่ะ ทุกคนจะบอกว่า ตั้งแต่วันแรกที่มาก็คือ เรามีแวะร้านค้า เรามีแวะแบบว่าร้านกาแฟอะไรเงี้ย เรามีแบบ ไม่มีที่ไหนเลยที่ไม่มีใครไม่รู้จักไฟฟ้าคือรู้จักแม่งตั้งแต่ร้านแบบร้านเล็กๆร้านโชห่วยเล็กๆจนไปร้านแบบร้านคาเฟ่ร้านอะไรอย่างเงี้ย ดีใจนะว่าแบบเฮ้ย เราก็มาอยู่ในจุดนี้เหมือนกันนะที่แม้กระทั่งร้านเล็กๆก็รู้จักเราหรือร้านใหญ่ๆหรือร้านอะไรอย่างเงี้ย เอาน้ำเอาขวดน้ำปลาร้าอิงฟ้ามาให้เซ็น เรียกเราจิปโปะอย่างเงี้ย <laughs> จิปโปะดังมากนะ จิปโปะดังมาก เอาเอา พี่เผยพี่เขาจะดูไลฟ์อยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้เอามะม่วงแบบมาให้แบบว่า พริกกงพริกเกลืออะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้โฟกัสแต่เรื่องของงานนะ เพราะว่าแบบว่าหนักจริงทุกคน ในช่วงเดือนมกรากุมภาเอ่อธันวามกรากุมภาสามเดือนเนี่ย จะโหดมากๆเลย แต่ถ้าผ่านมันไปได้ก็จะรู้สึก ภูมิใจ โตขึ้น อืมเพราะเดี๋ยวมีนาก็จะเข้าสู่ช่วงเดือนของการประกวด Miss Grand Thailand ปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งปีนี้เจ้าภาพก็คือภูเก็ต พี่ฟ้าก็อาจจะมีแบบไปช่วยบอส ในรอบสำคัญสำคัญบ้างอะไรเงี้ย ก็ถือว่าเราก็ยิงยาวเหมือนกันนะ ยิงยาวเหมือนกัน แล้วก็แว่วๆมาว่ามี ละครแล้วก็ซีรีส์เข้ามาเพิ่ม แต่กำลังดูอยู่ว่าบทไหนจะเหมาะกับเราอะไรเงี้ย เป็นไปได้ในปีนี้พี่ฟ้าก็อยากเน้นในด้านของผลงาน ภาพยนตร์หรือ ละครให้ได้มากที่สุด อืม Miss you too guys ไม่ไปนอนกันเหรอ เสียงขึ้นจมูกใช่ เดี๋ยวทุกคนจะได้เห็น behind the scene ของหนังเรื่องนี้แล้วทุกคนก็จะ เข้าใจ เองว่ามันยากมากแค่ไหน เพราะเขาถ่าย behind the scene ไว้ทุกช็อตเลย มัน ยากกว่าที่คิด ชื่อเรื่อง The Marriott ไม่ใช่สิ The Marriott Marriott อะไรสักอย่างภาษาอังกฤษอะ เดี๋ยวไปถามพี่บอสว่าพรุ่งนี้ ถ้าเป็นชื่อเรื่องภาษาไทยจะพูดว่าอะไรดี The Marriott Movie You guys can see uh, next next year August in August August ใช่ปะสิงหา มหากิตา อืม ใช่ August สิงหาค่ะ ใช่ เท่ากับว่าในเดือนกุมภาทุกคนจะได้ดูละคร แล้วก็ในเดือนสิงหาทุกคนก็จะได้ดู เอ่อ ภาพยนตร์ แต่ถ้ามีซีรีส์ที่เขาจะแทรกอะ แล้วฉายในช่วงก่อนหลังกุมภาอะไรเงี้ย พี่มันไม่แน่ใจว่า อันนี้เขา firm หรือยัง แว่วๆมาอีกทีหนึ่ง แต่ต้องรอดูอีกทีหนึ่ง ทุกคนก็ต้องดูแลตัวเองดีๆเหมือนกันนะคะ จะได้มาเก็บแรงแล้วก็สุขภาพให้มันแข็งแรงไว้มาเจอกันรู้ปะ ว่าแล้วลืมอะไร <laughs> ลืมปักตะกร้า <laughs> จะลงไลฟ์อยู่แล้ว ว่าไลฟ์นี้มันขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งอ๋อ ลืมปักตะกร้าช่างมันไม่เป็นไร ถือว่าเป็นไลฟ์ที่ ให้ทุกคนได้พักแล้วกันเนาะ เราจะหาตังค์กินนม ลืม อ่านคอมเมนต์ไม่ทันละทุกคนคอมเมนต์ เร็วมากๆ พี่ซัน ไอเคลียร์ของอาบน้ำอยู่ที่ฟ้า ก็จะไปแหละ หน้าใสคือจะบอกว่าทุกคน โทรมแล้วนะ นี่ว่าโทรมเลยแหละ ในช่วงนี้ ผอมลงด้วยแล้วก็ โดนแดด ค่อนข้างเยอะมากๆ โทรม นี่ยังได้ฟิลเตอร์ใน TikTok ช่วย สินเชา Did you eat already? Yes. And you? สินเชา แล้วคือเรื่องเนี้ย งงมากเล่นกับเจฟอะ มันมีมวลพลังงานอะไรบางอย่างที่แม่งแบบ มันเป็นเคมีปีศาจมากๆ ถ้าแต่มันจะเป็นเคมีปีศาจแบบไหนทุกคนไปลุ้นดูนะ แต่โคตรดีเลยอะรู้สึกว่า มันแปลกใหม่ดี ท้องร้อง <laughs> ได้ยินเหรอ ได้ยินเสียงท้องร้องเหรอแป๊บนึง พี่โอ้ยขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับของขวัญพี่ฟ้าเพิ่งกินข้าวมา ทำไมมันร้องอ่ะ ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ โอ้ thank you so much for gift ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ มันย่อยมันไม่ได้หิว เพิ่งกิน ข้าวมาเมื่อกี้ สรุปวันที่สิบสี่ทุกคนไปได้ปะ เราจะได้เจอกันไหมหรือได้เจอสิบหก เฉพาะลงทะเบียนเหรอ พี่ว่าได้ไปค่ะ ได้ไป บินกลับไป ทัน ระวังเป็นฝ้า ใช่อันนี้เป็นฝ้าแบบกรรมพันธุ์นะมีอยู่แล้ว แต่ก็กลัวอยู่ว่าจะมันจะมีเพิ่มไหม ใช่ทุกคนแล้วละครอ่ะบางกอกคณิกา อุ้ยคุณพี่ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับสิงโตฮะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณฮะ บางกอกคณิกา อุ้ยคุณพีหายไปนานเหมือนกันนะ บางกอกคณิกา ฉายในเดือนเกิดพี่ฟ้าพอดีอ่ะ แต่น่าจะเป็นหลังวันเกิด ถือว่าเป็นของขวัญ ให้ตัวเอง ในปีนี้ อ่า ในปีหน้าเหมือนกัน ถ้าทุกคนคิดถึงหรือว่าทุกคนอยากจะให้กำลังใจหรือเหงาไม่รู้จะทำอะไรก็ เข้าไป เอ่อ เอ่อ ให้กำลังใจหรือว่าบ่นคิดถึงได้นะ มีสองอย่าง เอ่อ ในด้อม แล้วก็ ใน ทวิตปะ แฮชแท็ก อิงฟ้ามหาชน หรือ แฮชแท็ก อิงฟ้าวราหะ หรืออิงฟ้าวราหะภาษาอังกฤษ ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ อาบตาบวม หรือชินแล้วก็ไม่รู้ หรือพี่ฟ้าชินแล้วก็ไม่รู้ก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองตาบวมอะไรมากมาย มันบวมขนาดนั้นเลยเหรอ แต่แค่รู้สึกว่ามันแดง บอกไม่ได้ว่ามันบวมเพราะอะไร <laughs> ไม่ได้แพ้อากาศหรอก มันก็เป็นอยู่ในขั้นตอนของการถ่ายทำนี่แหละทุกคน เอาค่าโหดมากๆ อยากจะหลับไม่อยากอาบน้ำแล้วหลับง่วง ไม่ได้แพ้อะไรนะทุกคนอย่าไปเข้าใจว่าพี่ฟ้าแพ้อะไรนะ พี่ฟ้าไม่ได้แพ้อะไร เดี๋ยวก็จะไปอาบน้ำแล้ว พี่ซันเสร็จละ คิดถึงทุกคนเหมือนกันนะ เข้าด้อมไม่ได้เดี๋ยวคิดอยู่ค่ะว่า จะให้เขาเปิดด้อม เพิ่ม เพราะว่าเหมือนเราอ่ะมีสมาชิกเพิ่ม ในไม่ว่าจะเป็นช่องทาง TikTok หรือ Twitter หรือใน Facebook หรืออะไรเงี้ย เพิ่มขึ้นแบบว่ามีแฟนคลับ ใหม่ๆอ่ะเพิ่มขึ้นเยอะเลยที่อยากจะเข้ามาในด้อมทั้งเจ็ดด้อมอะไรเงี้ย ซึ่งก็อาจจะ เร็วๆเนี้ยจะให้เขาเปิดเข้ามาให้ทุกคนได้ก็รอติดตามดูนะ ว่าเขาจะเปิดในไหน โอเคไหม
แบบนั้น
เจอแล้วเหรอ
ใช่แล้ว ขอเป่าผมได้ปะ
แป๊บนึง
ผม หัวเปียกอ่ะ
ไปทาครีมก่อน
ใช้ชีวิตก่อนเลย
ผอมลงไหมนิดนึงค่ะไม่นิดอะ เยอะอยู่ ยังได้ยินเสียงท้องร้องอีกเหรอ สำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่นะคะไม่ได้มีดราม่าอะไรแล้วก็ไม่ได้แพ้อะไร เอ่อไม่ได้ร้องไห้เพราะเศร้าอะไรนะคะอันนี้แค่อยู่ในช่วงกำลังถ่ายทำภาพยนตร์แล้วก็ มีเวลาว่างนิดนึงพี่ฟ้าก็เลยขึ้นไลฟ์แล้วก็ เอ่อพูดคุยกับ แฟนคลับอะไรอย่างเงี้ย เอ่อ ไม่ได้แพ้อะไรนะจ๊ะ ถ้ามันบวมหรือมันแดงผิดปกติตานี่ก็คือ มันอยู่ในช่วงแบบกำลังถ่ายทำภาพยนตร์มันจะมีซีนที่มันแบบ ต้องใช้อารมณ์เยอะมากๆก็เลยอาจจะมีแบบตาบวมหรือว่าตาแดงเป็นปกติ นะคะ อยากเข้าด้อมแต่ไม่เคยทันเดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอติดตามเดี๋ยวพี่ฟ้าจะให้เขาพยายามบอกในหลายๆช่องช่องทาง พยายามบอกในหลายๆช่องทางฮะ เฮ้ย ขอบคุณครับ ทุกคนเดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนนะ ถ่ายภาพยนตร์เรื่อง The Marriage ค่ะ The Marriage โอ้ยอ่านออกเสียงยากมาก ไปอาบน้ำแล้วเยซันมันจะเป่าผมด้วย เดี๋ยวจะไม่ได้ยินเสียง Take care ทุกคนนะคะรักทุกคนมากๆอุ้ยพี่จอยขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณนะคะ เอ่อฝากทุกคนด้วยนะคะกับภาพยนตร์เรื่อง The Marriage นะคะในช่วงนี้พี่ฟ้าก็กำลังเอ่ออยู่ในช่วงการถ่ายทำในช่วงต้นๆแล้วก็จะ น่าจะถ่ายทำให้เสร็จภายในเดือนกุมภาไม่เกินกุมภานี้ นะคะแล้วก็ อยู่ในช่วงถ่ายทำละครด้วยเหมือนกันนะคะในช่วงนี้ เอ่อละครจะได้ดูในเดือนกุมภากับบางกอกคณิกาทางช่องวัน มือพี่ฟ้าโทรมมากเลยอะทุกคนดูดิ มือมันแบบ โทรมมาก ดูดิ
ในห้องน้ำมันมีนี่
เพื่อเพื่อพวกแกนะ จะได้ภูมิใจ
ฉันเป่าให้แป๊บเดียวเธอรอก่อนก็ได้
พวกแกจะได้ภูมิใจกันเยอะๆ
ฉันเป่าเบาๆก็ได้
ไปแล้วนะรักทุกคนนะคะ Love you guys ห้าม ห้ามลืมกันนะถ้าไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้อะไรอย่างนี้หลังจากนี้แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันวันที่สิบหก ในช่วงนี้ก็อยากให้ทุกคนออกไปใช้ชีวิตกันเยอะๆเหมือนกันนะอย่าลืมโฟกัสตัวเองกันด้วยจะปีใหม่แล้วรักทุกคนมากๆถ้าคิดถึงกันก็มาบ่น คิดถึงกันเยอะๆนะบ๊ายบาย